สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องคอฟุตบอลสายนักลงทุนทุกท่านกลับมาพบกันในช่องคลำเป้าฟุตบอลพบกับผมแจ็คคลำเป้าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมครับ มีฟุตบอลเตะเยอะแยะมากมายพอสมควรแต่เราจะหยิบยกมาฝากพี่น้องหนึ่งคู่อีกเช่นเคยครับตัวทีเด็ดหน้าช่องวันละหนึ่งคู่ เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนัดที่ สามสิบหก เป็นการพบกันระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมอันดับ ห้า ของตารางเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าทีมอันดับ แปด ของตาราง ไปดูความพร้อมตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันครับวันนี้ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูครับอลิซงเบเกอร์คู่เซนเตอร์เวอร์จิลฟานไดจับคู่กับอิบโรฮิมาโคนาเต้ แบ็กซ้ายขวาครับเอนดูเลเบอร์สันเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแดนกลางครับ ฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเคอร์ติสโจนแนวรุกครับหลุยส์ดีอาร์สโมฮัมเหม็ดซาร่าหน้าเป้าเป็นเดียโก้โชตา ไปดูทางฝั่งผู้มาเยือนครับแอสตันวิลล่าของบรูไนเอมิลี่มาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูครับเอมิลิโนมาตินเนสครับเซนเตอร์เคลลี่คอนซ่าจับคู่กับไทรอนมิงแบ็กซ้ายขวาครับแอสลีย์ยังกับอเล็กโมเรโน แดนกลางครับจอห์นแม็กกินบูบาก้ากามาล่าดักลาสลุยครับคู่แดนหน้าครับ บูเอนเดียจับคู่กับเออรี่วัตกิน ไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมกันครับ นัดล่าสุดครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลบุกไปชนะเลสเตอร์ซิตี้มาได้สามประตูต่อศูนย์ มาดูทางฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์มาได้สองประตูต่อหนึ่งเรียกได้ว่าฟอร์มหลังชนะมาทั้งคู่ แต่การเจอกันนัดแรกของฤดูกาลครับเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าครับโดยบุกไปชนะแอสตันวิลล่ามาได้ถึงสามประตูต่อหนึ่ง แล้ววันนี้ลิเวอร์พูลได้เล่นในแอนฟิลด์เรียกได้ว่าเสียงเชียร์เสียงแฟนบอลกระหึ่มแน่นอนเลทไม้กั้นเปิดมาที่ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลดูดีกว่าหนึ่งช่วงตัวครึ่งแบบนี้ผมขอฟันธงไปที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับมองว่าแอนฟิลด์ไม่หมูแน่นอนขอฟันธงไปที่ลิเวอร์พูล ถ้าหากท่านใดสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ